สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน เอารูปลง Facebook นะครับ มีคนที่ไม่เข้าใจอยู่ บางคนนะครับ ผมจะสอนไว้ สักนิดหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บ นี่เรากดมาตรงที่เฟซที่เราอยากจะส่ง เรามากดที่คำว่า นี่ที่มันอยู่ตรงกล้องนี่คล้ายๆไอ้ตัวนี้ คล้ายตัวนี้ นี่ แล้วก็กดตรงนี้ มันจะออกมาแบบนี้ นี่ แล้วก็ไปหารูป อะไรก็ได้นี่ จะส่งให้เพื่อนในทาง Facebook ผมเอาตัวนี้นะ นี่ มันจะ แล้วก็โหลดไว้ก่อน ออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้ เสร็จแล้ว ถ้าเราแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ